ส่งบาบุดีสแนวคือเก่าเนาะมือนี่ครับบาบุดีกับมาวัดเนาะมือนี่มาวัดทาดโพนเนาะเมื่อนี่มาสุดลดน,น้ำเนาะสุดลดน้ำต้นหับปีใหม่อากาศหนาวแหมมนเอยไที่น้องมือนี่หนาวลมแห้งแห้งขี้ลดมากอะตอนนี้บาบุดีกับกำลังสิไปสิไปเตรียมเครื่องสุดลดน,น้ำเนาะมาวัดที่ทาาโพนสุดลดน้ำหับโชคปีใหม่เนาะพอใกล้หอบปีใหม่แล้ว เราบุรีก็ได้มาสู่ทุกปีนะทุกคนเมื่อนี้เครับว่า,างก็เลยมาหนาวแนเมือนี้อากาศหนาวคนก็เริ่มมาไนปะ่พี่น,น้องเนี่ยทางล่างเมืองนะครับคนเดิมมาเนี่ยแต่ฝนหนาวปกติมีคนสิยรายคน,นอีกเนาะเมือนี้คนก็เริ่มมาในวัดกระธา่งพูดหนาวเย็นอากาศตอนเช้าคนคนเริ่มมาลายบุรีกำลังเชื่บูชาคเครื่องสุดน้าเนาะนี่นะเครื่องสุดนา้า ักมือข้างในมุงเดี๋ยวไปทมก่อนคุนเริ่มมาหลายแห่งตอนเช้าประมาณสิบเก้าโมงสิบโมงกุนตอนหลังไปผู้สาวขันสุดหนักเลยทุกคนโคตรหนาว บราดีกันมาทุกปีเนาะครับมาสุดนน้ำตอนนี้เราก็จิ้มบอลบูชาคันสุด,ดน้ำนทุกคนูาคันสุด,ดน้ำตอนนี้ทุกคนเราก็จะมาบูชาคันสุด,ดน้ำแนละ้วไม่เถ้าเนาะทุกคนแล้วไม่เถ้ากนบูชาคันสุด ตอนนี้ครับเขาจะมาเอาซื้อน้ำไปถวายทุกคนทำบุญเลยมาสุดน้ำนะครับซื้อน,นะะ้ำไปถวายทำบุญเลยทุกคนทานคลายๆกันลายตอนนี้ครับถวายน,น,น้ำถวายน,น้ำตอนนี้เรับเา,าเตรียมเครื่องที่ชุดรลดนด้ำเลยนะทุกคนตอนนี้

ไปบูสต์แทร่กับท<อ>ูกนะทุกคนแลบบน้วก็ทำแบบเบงไฮ<ว>ด์ไว้ไวพระธาตุหลวงก่อนเราสิกลับนะทุกคน,กนวคไว้เออเดี๋ยวไปปล่อยปลาพร้อมทุกคนเพราะว่าเพิ่งมาขายปลาเมื่อเช้าเนปรนมานยังมูมียังมูมีคนมาขายปลาเพราะมันหนาวทุกคนอานจะมาสวยนะั่นน่ะ Nó đang nở được tầm thấp thuốc Như luôn đẹp, ống mình này nó đẹp nhiều ข้าวบูชาดอกไม้ ừ, hmm. ักอินเทอร์เน่าไหมครับผ่านเป็นชิ้หานะหนาวนไม่ถอมเลนี่คนหนาวมอนัไม่แด่มคนเลยคนจบวาบูชาก็ไม่ถอบูชาครับเป็นกับดอกไม้บูชา เก่ที่เขาสุดโดนน้ำเลยอะไรสิงนี่มาไปบุสต์กับทุกนะทุกคนแล้วก็ขับรเบินไปไหว้ไหว้พระธาตุหลวงก่อนเอาสิกับนะทุกคนไหวเออเดี๋ยวไปปล่อยปลาพร้อมทุกคนเพราะว่าคนมาขายปลาไม่เศร้าในี่ยปมาณยังมุมี มันมีคนมาขายปลามันหนาวทุกคนันมาสวนั <tur bass im spam> ่นนะลมพัดเย็นผมมีแดดเลยทุกคนเมีัแดดเลยมนแดดเทุกอู่ฝังน เอาไม่นึตัวสีสิบโมงเหยนังแดดสอใบเดียวถ้าบูชาดอกไม้ันอันนี้เส่ไหมรัานานเป็นชิหาน้หนาวน่าไม่ถมนีคนหนาวมอนัไม่แดดคนนะนจกบบบูชาก็ไม่ถมบูชา้าเป็นกับ สาอ่ะก็ทหไมแหละทุกคนก็ดอกไม้มาคนเดียวบุกไใครจับกล้องให้ทุกคนแดดเริ่มออกแล้วทุกคนแดดส่อง น้องเอฟซีทางฝั่งไทยภายที่เคยมาพระทาโฟนคอมเมนต์บอกหเ้อะที่น้องทางฝั่งไทยก็มาหลายฝนฝนมามาขอพอมาประมากแก้บนลายเลยคนเลยว่าเขาไปมาบะมามาบะแล้วได้สมพรารถนาเขาจะมากแก้คนตอนนี้เขาก็ต่อคิวจุด

สบายดีสาวมาสองคนวะหนาวบนมือนี่ ปลาบราณมันุกคนเห็นแต่ปลาน่าปลาสวยงามเลยเลยเ<ป><ๆ>มือ่อน่ปลาขึ้นมาบลาทุนน่หนาวไปแล้ <laughs> ไลค์กดแชร์เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจบาบูดีเห็ดคลิปต่อไปนะเพราะว่าบาบูดี้ถกาเคเห็ดซ่องใหม่ยังไงครับฝากติดตามเลยทุกคนเมื่อ <poker> นี้กับบาบูดีก็ขอลาไปก่อนเลยทุกคนเด้อเดี๋ยวเมื่อหน้าจะมาเห็ดคลิปใหม่ให้เบิ่งอีกทุกคนบ๊ายบายเมือนี้